วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคราม หรือผ้าซิ่นที่ลิซ่าแบล็คพิงค์เลือกใส่ปลุกกระแสผ้าไทยจากจังหวัดอุดรธานี ขายหมดแล้ว ร้านเขาบอกว่าช่วยกระจายรายได้ให้ชาวบ้านได้อย่างมากมายเลยล่ะครับ หลังจากลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีโพสต์อินสตาแกรมสวมผ้าไทย ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคราม ไปเที่ยววัดที่จังหวัดอยุธยากับกลุ่มเพื่อน เป็นการปลุกกระแสผ้าไทยโด่งดัง รู้จักกันไปทั่วโลกครับ ทำให้ยอดขายขายดีมียอดสั่งจองจำนวนมาก ต้องรออีกหนึ่งเดือน ถือเป็นการกระจายรายได้ให้กลุ่มทอผ้า เพราะมีแฟนคลับหันมาใส่ผ้าซิ่นไทยไปเที่ยววัดอยุธยาตามรอยลิซ่ากันละครับ ผ้าซิ่นหรือผ้าถุงผืนนี้มาจากร้าน ชานเรือนนาขา ซึ่งเป็น ร้านของเดียนาพลีโปเพื่อนสนิทของลิซ่าที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมคราม งานหัตถกรรมทอผ้าที่ทางร้านให้ชาวบ้านในตำบลนาขาและพื้นที่โดยรอบผลิตขึ้นมา โดยผ้าผืนนี้มีหลายขั้นตอน คนมัด คนทอ แยกกันทำทีละส่วน เป็นการกระจายรายได้ให้กับชาวบ้าน ซึ่งลิซ่าลงโพสต์ใน อินสตาแกรม มีคนสนใจและติดต่อทางร้านมาจำนวนมาก แต่ทางร้านต้องขออภัย ตอนนี้ผ้าถุงลายเดียวกับลิซ่าหมดสต็อก เพราะทางร้านไม่คาดคิดว่าลิซ่าจะถ่ายรูปลงใน อินสตาแกรม จนมีคนสนใจขนาดนี้ ทำให้ตอนนี้ต้องรอชาวบ้านผลิตขึ้นมาใหม่ สำหรับชุดที่ลิซ่าแบล็คพิงค์สวมใส่ทั้งเสื้อและผ้านุ่งเป็นผ้าฝ้ายทั้งหมดครับ ใส่สบายในวันที่อากาศร้อน ตอนนี้ใน อินสตาแกรม ของทางร้านมีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามราคาจำนวนมาก อยากได้ทั้งชุดตามลิซ่า ซึ่งทางร้านได้แจ้งราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แฟนคลับต่างประเทศก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า มีให้กดสั่งออนไลน์ส่งต่างประเทศไหม อยากจะใส่ตามลิซ่า ด้านเพจ Facebook สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยให้ข้อมูลว่าผ้าฝ้ายหมักโคลนเกิดจากวิถีการใช้ชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นุ่งผ้าออกไปทำงานทำไร่ทำนาเปื้อนดินโคลนเมื่อกลับมาบ้านนำผ้าไปซัก พบว่าผ้ามีความนุ่มและเงา ใส่แล้วดูดีสีน้ำเงินได้มาจากสีของต้นครามธรรมชาตินำมาย้อมด้วยทักษะฝีมือของชาวบ้าน จนกลายเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ทางด้านนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ออกมาขอขอบคุณน้องลิซ่า นางสาวลลิสามโนบาลที่ทำให้ผ้าย้อมครามหมักโคลนจากร้านชานเรือนนาคาตลาดผ้าบ้านนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นที่รู้จักแก่สายตาชาวโลกทำให้เกิดกระแสมีคนติดตาม ซื้อผ้าที่น้องลิซ่าสวมใส่เป็นจำนวนมากครับ ทางด้านนางสุวิมลชัยวงศ์อายุ หกสิบเอ็ด ปีเจ้าของ ร้านบ้านเชิญนาคาคุณแม่นางเอกสาวเดียน่าฟรีโบนักแสดงสังกัดช่องสามเล่าว่ามียอดสั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมากผ้าลาย ขอนาค ไม่มีในสต็อกตอนนี้เร่งทอตามคำสั่งซื้อจากลูกค้าซึ่งลูกค้าต้องรออย่างน้อยหนึ่งเดือนตามคิวสั่งจองเพราะเป็นงานทอมือซึ่งคนที่จะตามรอยน้องลิซ่าต้องเป็นผ้าทอมือเท่านั้นโดยผ้าซิ่นที่ตัดสำเร็จแล้วราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาททุกไซส์ทุกขนาด ขอบคุณที่ช่วยให้ทุกคนหันมาอุดหนุนผ้าทอมือเป็นการสร้างมูลค่าให้กับผ้าทอมือในทุกขั้นตอน เริ่มจากการมัดหมี่ย้อมครามทอมือซึ่งตอนนี้จะทำลายที่น้องลิซ่าสวมใส่เพื่อรอรับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าครับ ทางด้านนางรัชนกวงแก้วเจ้าของร้านวงแก้วผ้าทอมือที่ตลาดผ้านาคาเล่าว่าอยากขอบคุณน้องลิซ่าที่ทำให้คนไทยหันมาใส่ผ้าซิ่นผ้าทอมือ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงคู่สังคมไทย วันนี้ผ้าทอมือเงียบเหงามากทุกคนหันไปสวมใส่ผ้าพิมพ์ที่ทำเลียนแบบผ้าทอมือ เพราะราคาถูกกว่าสวยกว่า แต่สวมใส่ไม่สบายเพราะเนื้อผ้าแข็งสีตกใส่นานๆสีซีด ขณะที่ผ้าทอมือสวมใส่เย็นสบาย ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มสีไม่ตกสีสันคงทนสวยงาม จึงอยากเชิญชวนประชาชนอุดหนุนผ้าทอมือเพื่อช่วยกระจายรายได้แก่ชุมชนผ้าทอมีคุณค่าทางจิตใจเป็นจิตวิญญาณภูมิปัญญาบรรพบุรุษ ช่วยอุดหนุนผ้าทอมือผู้ผลิตผู้ประกอบการอยู่ได้ รายได้ก็หมุนเวียนในชุมชนครับ สำหรับผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผ้าซิ่นที่น้องลิซ่า BLACKPINK เลือกใส่นะครับในส่วนของความเป็นมาของผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามนั้นเป็นผ้าทอมือเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชนเผ่า ในจังหวัดมุกดาหาร ภูมิปัญญากับการย้อมสีจากธรรมชาติและการหมักด้วยโคลน อายุร้อยปี ส่วนการย้อมสีธรรมชาติก็คือการนำวัตถุดิบที่ได้จากพืชสัตว์จุลินทรีย์ และแร่ธาตุต่างๆมาย้อมกับ เส้นด้ายที่ทอจากฝ้าย แล้วนำมาถักทอเป็นผืนผ้าเพิ่มสีสันและความงามครับ สีที่ใช้ย้อมกันก็จะเป็น สีน้ำเงินครามได้มาจากต้นคราม สีเหลืองทองสีเหลืองอ่อนได้มาจากต้นเขหรือต้นกาแล สีเหลืองและสีเหลืองอมเขียวได้จากต้นขนุน สีเขียวอ่อนสีเขียวแก่ได้จากต้นเพกาหรือต้นลิ้นฟ้าสีเขียวและสีเขียวขี้ม้าได้มาจากต้นมะม่วง สีชมพู อมแดง แดงอมน้ำตาล ได้มาจากต้นประดู่ สีเขียวครีมได้มาจากต้นตอก และสีส้มได้มาจากต้นมะกอกหรือต้นว่าครับ ซึ่งการ กำหนดความเข้มความอ่อน ของสีตามความต้องการก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของการย้อมและเทคนิคเคล็ดลับที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นครับส่วน ขั้นตอนการหมักโคลนซึ่งประโยชน์ของการหมักโคลนทำให้สีนั้นติดทนนาน ปราศจากสารเคมี มีธาตุเหล็กและแมกนีเซียมมีผลให้สีเข้มขึ้น การนุ่งห่มจะสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วยล่ะครับ ส่วนลวดลายฝ้ายย้อมครามนั้นโดยทั่วไปจะมี ลายน้ำไหลเล็ก ลายน้ำไหลใหญ่ ลายสีครามล้วน ลายมัดหมี่ลายสีครามล้วนขั้นหมี่ ลายขั้นแถบ ลายขอหน้า ลวดลายและ สีผ้าสามารถผลิตได้ตามที่ ลูกค้าต้องการกันครับ แอบกระซิบนิดหนึ่งนะครับสำหรับลายที่น้องลิซ่าใส่คือลายขอนาคเนี่ยเป็น ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานเป็นลายโบราณที่มีอายุยืนยาวมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบปี มีมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งเมืองอุดรธานีนู่น แม่ก็ต้องขอบคุณน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK มากนะครับที่ได้สวมใส่ผ้าซิ่นหมักโคลนย้อมคราม เป็นผ้าซิ่นจากจังหวัดอุดรธานีเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานเราจนปลุกกระแสให้ผ้าไทยเนี่ยโด่งดังช่วยกระจายรายได้ให้คนในพื้นที่ได้อย่างมากมายล่ะครับ